สวัสดีครับ พบกับผมสังคม ทรานสมิชชั่นนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูวิธีการแก้ไข ดูแล นะครับ เป็นวิทยุสื่อสารยี่ห้อ Kenwood นะครับ ในรุ่นของ ที เอส ห้าสิบ นะครับ ซึ่งเป็นวิทยุสื่อสารย่าน เอช เอฟ นะครับ อาการที่เข้ามานะครับ คือรับมีความผิดปกติของ ตัวเสียงภาคเสียงนะครับ ภาคขยายเสียง หนึ่งเสียงเบา แล้วก็เสียงสเควอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเปิดเครื่องนะครับ ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ได้ มาชม อาการเสียก่อนก่อนที่เราจะทำการแก้ไข นะครับ ซ่อมแซมดูแลนะครับ เปิดเครื่องครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ผมก็จะลองสเควให้ กับทุกท่านฟังนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นอาการเสียของตัว ที เอส ห้าสิบ นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขซ่อมแซมดูแลเบื้องต้นให้นะครับ สังเกตได้ว่าสเกลนะครับ มันก็จะทำงานนะครับ เป็นจังหวะจังหวะ ต่อให้เราหมุนสุดนะครับ มันก็ยังทำงานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอาการเสียนะครับ แล้วก็จะมีเสียงที่ ออกลำโพงนะครับ คือเสียงเบานะครับ ซึ่งเราก็จะทำการแก้ไขแล้วก็ตัว Square L Square Square นะครับ ก็คือมันค้างมันทำงานตลอดนะครับ ถ้าเราดูจากตัววิดีโอแล้วมันก็จะขึ้นคำว่า Square ตลอดนะครับ อันนี้ผมทดสอบที่โหมด เอฟ เอ็ม นะครับ ส่วนตัว Single Sideband ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เสียงเบานะครับ เราก็จะมาทำการแก้ไขดูแลซ่อมแซมเบื้องต้นนะครับสำหรับ KENWOOD TS ห้าสิบ นะครับ ผมก็จะมาอธิบายวิธีการ วิธีการซ่อมแล้วก็ดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับ สำหรับท่านใดมีเครื่องรุ่นนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะ นำวิดีโอชุดนี้นะครับไปเป็นไกด์ไลน์นะครับ ไปดูแล เครื่องของท่านเองนะครับ หลังจากที่เราถอดฝาครอบออกนะครับ เราก็จะเห็น ในส่วนของชุดวงจรของ ที เอส ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี ภาคขยายเสียงนะครับ เป็น Audio Amplifier นะครับ ของตัว KENWOOD TS ห้าสิบ เองนะครับ เราก็จะทำการแก้ไขซ่อมแซมนะครับ จากที่ผมสังเกตนะครับ ผมก็จะเห็น น้ำยาอิเล็กโทรไลติกนะครับ จากคอนเดนเซอร์ตัวภาคขยายเสียงเองนะครับ เยิ้มออกมา ซึ่งผมก็จะทำการ เปลี่ยนทุกตัวนะครับ ที่อยู่บริเวณแถบ ไอ ซี ภาคขยายเสียงนะครับ แล้วก็ ตัวอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของตัวสเควค้างแล้วก็เสียงเบา นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ เพื่อที่จะให้หลอดไฟครบ นะครับ ความสว่างของจอก็จะเกิดความสวยงามนะครับ ฉะนั้นแล้วตัวเมนบอร์ดเองนะครับ เราควรที่จะถอดถอดออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการ รีคอนเดนเซอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็จะทำการ ถอดแล้วก็เปลี่ยนคอนเดนเซอร์นะครับ ซึ่งตัวช็อคเก็ตเองนะครับ ที เอส ห้าสิบ ก็ไม่ได้ทำซับซ้อนอะไรนะครับ ก็จะมี ตัวช็อคเก็ต อาร์ เอฟ นะครับ เราก็เริ่มเริ่มเริ่มจากการถอดนะครับช็อคเก็ตทุกตัวออกก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการถอดช็อคเก็ตนะครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าจะดูแลเองนะครับ แนะนำให้ใช้โทรศัพท์นะครับ ถ่ายรูปไว้นะครับ เพื่อป้องกัน เขาเรียกว่าความสับสนนะครับ หลังจากที่เราถอดออกทั้งหมดนะครับ ตอนเวลาเราประกอบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจให้เรา ถ่ายใส่โทรศัพท์ไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วมันตรงไหนเราใส่ไม่ถูกเราก็ยังมีตัวที่จะอ้างอิงนะครับ ก็แนะนำให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ สำหรับท่านใดที่ชำนาญแล้วก็ อาจจะไม่ต้องถ่ายนะครับ เพราะคาดว่าคงจะจดจำได้ทุกทุกเม็ดทุกหน่วยนะครับสำหรับ ตัว KENWOOD TS ห้าสิบ เองนะครับ ก็ ไม่ได้มีความยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอด ตัวชุดช็อกเก็ตออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการหมุนน็อตออกทั้งหมดนะครับ ตัวเมนบอร์ดเองนะครับ หลังจากที่เราทำการถอดออกจากตัวแท่น นะครับ KENWOOD TS ห้าสิบ นะครับ เราก็จะ เริ่มทำการเปลี่ยน นะครับ โดยที่ผมก็จะทำการเปลี่ยนตัวคอนเดนเซอร์นะครับ ซึ่งอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคอนเดนเซอร์ทาง ดี ซี Filter นะครับ ซึ่งมองจากตาเปล่านะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวคอนเดนเซอร์เองนั้น บวมแล้วก็มีตัวน้ำยาอิเล็กโทรไลติกนะครับ บวมเยิ้มออกมานะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยน นะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนนั้น เราจำเป็นต้องเปลี่ยนทีละตัวนะครับ แล้วก็ใส่ทีละตัว แต่ถ้าเกิดว่าค่ามันอันเดียวกัน เราก็จะทำการถอดทั้งหมด แล้วค่อยเปลี่ยนรอบเดียวนะครับ ซึ่งคอนเดนเซอร์ก็ ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จากวงจรเองนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ นะครับ แผ่นวงจร พี ซี บี ก็จะมีรอย น้ำยาอิเล็กโทรไลติกนะครับ ซึ่งออกมา กัดนะครับทำให้ตัวแผ่น พี ซี บี นั้นทะลุนะครับ ไม่ต่อ นะครับ แล้วก็จะมีรอยดำๆ เราก็จะทำความสะอาดนะครับ โดยการ ล้างด้วยทินเนอร์นะครับ ล้างด้วยน้ำยาต่างๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเกิดความ ยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานะครับ ในการที่จะ ทำให้ตัว เมนบอร์ดของตัว ที เอส ห้าสิบ ทำงานได้ มีอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราก็จะทำการ ปรับปรุงแก้ไขนะครับ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เราจะต้อง ถอดเปลี่ยนทั้งหมดในในชุดอุปกรณ์นะครับ ซึ่ง เป็น เรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ขั้นตอนการถอดตัวคอนเดนเซอร์ออกจากบอร์ดนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะใช้วิธี วิธีการก็คือใช้ตัวคีมนะครับ ทำการตัด เพื่อที่จะให้คอนเดนเซอร์ขาดออกจากตัวเมนบอร์ดนะครับ ก็จะทำให้การถอดคอนเดนเซอร์นั้น ง่ายขึ้น แล้วก็ตัวคอนเดนเซอร์เองก็จะหลุดออกอย่างง่ายดาย นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีบัดกรี นะครับ แล้วยกออก แผ่น พี ซี บี มันอาจจะลอกได้นะครับ เพราะว่าหนึ่ง ตอนนี้นะครับคอนเดนเซอร์ก็ เปื่อย พอมันเปื่อยปุ๊บ พี ซี บี ที่อยู่ด้านล่างมันก็ ความแข็งแรงอะไรต่างๆ ก็ลดน้อยลงนะครับ ฉะนั้นแล้ว เราควรที่จะใช้วิธีการ ตัดตัว คอนเดนเซอร์เองนะครับออกทั้งหมดอันนี้จะจะจะง่ายกว่านะครับซึ่ง ผมเริ่มต้นเลยนะครับ เป็นคอนเดนเซอร์ขนาด สี่สิบเจ็ด ไมโครนะครับตรงตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นคอนเดนเซอร์ขนาด สี่สิบเจ็ด ไมโคร สิบหก โวลต์นะครับผมก็จะทำการ ยกออกหมดเลยนะครับโดยที่ผมจะใช้คีมนะครับ นะครับค่อยๆ หักออกเลยนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ผมจะไม่ใช้หัวแรงยกนะครับแต่ผมจะใช้ ตัวคีมหักออกนะครับ หมุนจนรอบเลยนะครับ ก็จะทำให้ตัวคอนเดนเซอร์ขาดนะครับวิธีนี้ต้องต้องค่อยๆแล้วก็ใจเย็นๆนะครับ พอคอนเดนเซอร์ขาดเราก็ค่อยบัดกรีออกนะครับ อันนี้หลุดออกมาแล้วนะครับซึ่งคอนเดนเซอร์ตัว สี่สิบเจ็ด ไมโครก็หลุดออกมาละ นะครับ จากนั้นที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็นตัว พลาสติกนะครับที่มันอยู่ด้านล่างนะครับเราก็จะทำการบัดกรีออก นะครับ ซึ่งการบัดกรีออก เราอาจจะใช้สองหัวแรงนะครับในการยกทั้งสองฝากฝั่งนะครับ ก็จะทำให้ตัวคอนเดนเซอร์นั้นออกได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ปริ้นไม่ลอก ไม่ร่อนนะครับต้องใช้วิธีนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคนะครับสำหรับ คุณผู้ชมที่ ซ่อมเครื่องรุ่นนี้ อยู่แล้วนะครับในการถอดคอนเดนเซอร์ก็จะใช้วิธีการนี้นะครับ นะครับแล้วก็ตัวที่สองเราก็จะทำการถอด แบบตัวที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นคอนเดนเซอร์ ขนาด สี่สิบเจ็ด ไมโคร สิบหก โวลต์นะครับ เราก็ทำการบิดนะครับบิดไปบิดมาให้ขาด นะครับ ถามว่าใช้สองสองหัวแรงยกออกได้เลยไหมได้อยู่นะครับแต่ว่าโอกาสที่ปริ้นมันจะจะร่อนมีสูงนะครับ ซึ่งบางจุดก็ต้องใช้อุณหภูมิสูงนะครับ นั้นต้องระมัดระวังวิธีการ การทำแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองผมพยายามที่จะถอดมาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็ บางจุดนะครับก็คือน้ำยาอิเล็กโทรไลติกนะครับลงไปแล้วทำให้ตัวคอนเดนเซอร์เนี่ย บวมแล้วก็น้ำยาลงไปกัดเปลี่ยน พี ซี บี เราไปโดนนิดเดียวก็ขาดนะครับอันนี้ก็เจอ เจอเหมือนกันนะครับ นะครับตัวนี้ร่อนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการถอดคอนเดนเซอร์นะครับสำหรับ ตัวซ่อมแซมอาการต่างๆนะครับ ซึ่งเรามองจากตาเราก็จะเห็นนะครับว่าคอนเดนเซอร์มันบวม เกือบทุกจุดเลยนะครับ เราก็จะทำการยกออกหมด หลังจากที่เราทำการถอดคอนเดนเซอร์ออกทั้งหมดนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว ตัว พี ซี บี เองก็จะมีคราบน้ำยาตัวอิเล็กโทรไลติกนะครับที่ออกจากตัวคอนเดนเซอร์ เราจะล้างด้วย ทินเนอร์นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ตัวทินเนอร์เองจุ่มสำลีนะครับในการเช็ด นะครับ เช็ดคราบน้ำยาอิเล็กโทรไลต์ ออกทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เช็ดออกนะครับ ตัวที่มันมันมันเสื่อมคุณภาพมันก็จะไปกัดแผงวงจรของเรานะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการรวน ตามมาในที่สุดนะครับ ฉะนั้นแล้ววิธีป้องกันที่ดีที่สุดนั่นก็คือใช้ทินเนอร์นะครับ เช็ด เช็ดให้สะอาดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะต้องเช็ดหลายๆ ครั้งเพื่อที่จะทำให้คราบตัวน้ำยาอิเล็กโทรไลติกนะครับหมดไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ แต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันบางท่านก็เอาไปต้มนะครับ ก็ สุดแล้วแต่นะครับวิธีการ นะครับ ส่วนทางฝั่งนี้นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่ามัน มันเยิ้มออกมาเยอะมากเลยนะครับสำหรับ ตัว คอนเดนเซอร์เองนะครับ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากนี้นั่นก็คือตัว น้ำยาอิเล็กโทรไลติกซึ่งเป็นกรดนะครับ ก็จะทำการ กัดแผงวงจรเราทั้งหมดนะครับ ซึ่งอีกระยะหนึ่งนะครับ ก็เราไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้นะครับ เพราะว่าแผ่น พี ซี บี ทะลุหมดเลยนะครับ เราก็ ไม่สามารถที่จะไปไล่ต่อได้ทุกจุดนะครับ เป็นความยุ่งยากมากนะครับ ฉะนั้นแล้วตัว ที เอส ห้าสิบ นะครับ คอนเดนเซอร์ล็อตนี้ นะครับ มีปัญหาทั้งหมดเลยนะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนก็ เราก็จะพบนะครับว่าตัวคอนเดนเซอร์เองนะครับ มีการเสื่อมสภาพ นะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนออกหมดทั้งหมด ทุกตัวนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัว เมนบอร์ดของตัว ที เอส ห้าสิบ นะครับทำงานได้ อย่างเต็มประสิทธิภาพเหมือนของใหม่นะครับ นี่ก็คือปัญหาหลักๆของตัว ที เอส ห้าสิบ เองนะครับ คือตัวคอนเดนเซอร์หมดอายุนะครับ อันนี้ก็คือในสภาพที่เรา ถอดเปลี่ยนออกหมดแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะมาใส่คอนเดนเซอร์นะครับ ซึ่งผมก็จะไล่ใส่ แต่ละตัว นะครับ โดยการใส่นั้นเราจะต้อง ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ถ้าผิดขั้วปุ๊บ นะครับ สิ่งที่ตามมาผลร้ายแรงนั่นก็คือรับส่งอาจจะไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นอาการอื่นแทรกซ้อนขึ้นมา เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับตัว TS ห้าสิบ เองนะครับ คุณผู้ชมต้องต้องระมัดระวังนะครับ ในการเปลี่ยนต้องให้แม่นยำ และใช้คอนเดนเซอร์ให้พอดิบพอดีนะครับ ใหญ่ไปก็ลงในพื้นที่ที่มีพื้นที่แคบไม่ได้นะครับ นั่นแล้วเราเราจะต้องหาคอนเดนเซอร์ที่มีไซส์พอดีนะครับจับกับตัวตัวเมนบอร์ดเดิมของเขานะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันครับ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ในส่วนของตัว วี ซี โอ นะครับ แล้วก็ phase lock loop ผมก็จะทำการเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ยกแผงนะครับ ซึ่งผมมองเห็นแล้ว แต่ละจุดนะครับมีน้ำยาอิเล็กโทรไลติกนะครับ เยิ้มออกมานะครับ ตัวเมนบอร์ดที่หนึ่งเราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว phase lock loop แล้วก็ วี ซี โอ ผมก็จะทำการยกนะครับ ทุกตัวนะครับที่เป็นคอนเดนเซอร์ เอส เอ็ม เอ เอส เอ็ม ดี นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยน เราก็จะทำการประกอบเข้าไปเพื่อทดสอบนะครับ แล้วก็ทดสอบแล้วก็ปรับแต่งนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนคอนเดนเซอร์นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะทำการติดตั้งลำโพงแล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็นะครับ แล้วก็ทำการทดสอบนะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่เราใส่ลำโพงเข้าไปนะครับ ก็จะทำการทดสอบเทสดูเสียงที่ออกจากตัวลำโพงนะครับ เปิดเครื่องครับที่หน้าจอของผมนะครับ เราก็จะเห็นความถี่ ผมจะปรับไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับโอเคครับ อันนี้คือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ผมก็จะสเควลลองดูนะครับเสียงนะครับก็เริ่มดังเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะครับ เพื่อจะทำการทดสอบนะครับ ในเรื่องของตัวเสียงแล้วก็ตัว S meter แล้วก็ตัว Scale ด้วยนะครับ เราปิดฝาเครื่อง KENWOOD TS ห้าสิบ นะครับ ผมก็จะมาทำการทดสอบนะครับในส่วนของ ภาครับนะครับ ซึ่งวันนี้ผมใช้ตัว ไอ เอฟ Signal Gen นะครับ โดยที่ผม set Frequency นะครับไปที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับจุดห้าศูนย์เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ส่วน Modulate นะครับผม mod แบบ เอ เอ็ม นะครับผมก็จะทดสอบในโหมด เอ เอ็ม นะครับ ตัว KENWOOD TS ห้าสิบ นะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ออก นะครับทุกบอร์ดที่อยู่ภายในตัวเครื่อง ที เอส ห้าสิบ นะครับ เราก็จะไปทดสอบกันนะครับก่อนหน้านั้นนะครับเราเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเราก็จะ เห็นว่าตัว S meter ของตัว KENWOOD นะครับในโหมดของ เอฟ เอ็ม นะครับมันก็จะ squelch ค้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียงนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนคอนเดนเซอร์นะครับ ผมจะ squelch ให้คุณผู้ชมนะครับได้ฟังเสียงก่อนนะครับอันนี้ในโหมดของ เอฟ เอ็ม นะครับ ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เราก็จะได้ยินเสียงที่ดังออกมาจากลำโพงของตัว ที เอส ห้าสิบ นะครับ อย่างแรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับการแก้ไขเบื้องต้นนะครับเอาละครับเราก็จะเปลี่ยนความถี่จาก ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ไปเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับเพื่อทำการทดสอบนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนตัว ดาวขึ้นไปนะครับ อัพขึ้นไปนะครับก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งตัว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เองนะครับเขาก็จะ รับสัญญาณ จากตัว Signal Gen นะครับรับเข้าเข้ามาในโหมดของ ยู เอส บี นะครับเดี๋ยวทดสอบในระบบ เอฟ เอ็ม นะครับ อันนี้คือในโหมดของตัว เอฟ เอ็ม เองนะครับ ซึ่งเราจะได้ยินเสียงโทน หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ โทน หนึ่งกิโลเฮิรตซ์ก็คือมาจากการ modulate แบบ เอ เอ็ม นะครับ ส่วนตัว เปอร์เซ็นต์ในการ modulate นะครับผม modulate ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะได้ยินเสียงโทน หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับดังที่ตัว KENWOOD TS ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการเช็ค audio นะครับที่เราซ่อมแซมมานะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นก็จะมีอาการ squelch ค้างนะครับ แล้วก็ จะมีในเรื่องของเสียงเสียงเบานะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับ ซึ่งตัว ที เอส ห้าสิบ เองจุดอ่อนของเขานะครับ นั่นก็คือตัวคอนเดนเซอร์ที่หมดอายุนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบในโหมดของ ยู เอส บี นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือในโหมดของ ยู เอส บี ย่านความถี่ ยี่สิบเจ็ด เมกนะครับ แล้วก็ย่าน สิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ สิบจุดหนึ่ง เราก็จะได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการดูแลเบื้องต้นและก็แก้ไขเบื้องต้นสำหรับ KENWOOD TS- ห้าสิบ นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะนำไปต่อยอดนะครับ เป็นแนวทางในการแก้ไขนะครับ โดยเฉพาะเครื่องที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ เราทำการเปลี่ยนตัวคอนเดนเซอร์ออกทุกตัวภายในตัว เครื่องรับส่งวิทยุสื่อสารนะครับ ก็จะทำให้การทำงานกลับมามีประสิทธิภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้อง ทำการเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ออกทั้งหมดนะครับ เป็น วิธีง่ายๆนะครับสำหรับการดูแลเครื่องวิทยุสื่อสารของคุณผู้ชมนะครับ ที่รับชมอยู่ทำให้มีประสิทธิภาพในการ รับส่งดีขึ้นนะครับ ก็ในโอกาสต่อไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ดูแลเบื้องต้นนะครับ แก้ไขเบื้องต้นของตัวเครื่องรับส่งวิทยุสื่อสารนะครับ อาจจะเป็นหลายๆรุ่นนะครับ ที่จัดเตรียมไว้ สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วิดีโอชุดนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ